ม่มีกลาว่าเตลิดูยทมีซามเมจ่ากีพีเเนยเนธาเดชดากาดเงี้เียนเต้าเตลิู้เสียกาโดเตนีววัดป่าเนี่ยกียกินป่าเนี่ยเตลีดูได้เยันดีเปียวยงบดีดีเปียวด้เรานันนันเย็นดินเนเน่ฝซาจ่าแบเชียนกากางวาอันเดียอันเดียจะเขียนต้องวางตะเขียนต้องตาเช่าโตตู้หนเนี่ยตะาเงี่ยพ่ลาปาคอราจาอยู่น้เนี่ยอยูบดีหาอยู่ไ่นตะกงรามีเออยตรนัหนเนี่ยเฮเดาตรงไหนปูเป็นไนเนี่ยซาจ่าแบบเฉียนกินข้า ฮัทจิอันเดียเมากีนเข้าทุกคนอันนี้ล่ะจะเาปู่มา,าเนี่ยมาต่ออือหือ lại làm tiêu nè, tại vì cái mũi nhiều để đi nó chỉ tốt sao chứ nào น้นเสมทำนิ้กซานะเสมนี้ที่โอซิงไม่เอาตนี้เบื่อแโอ้ซิงมเอาอ่ะอืม Aku asal Allah masalahku Oman katanya. Hmm, oh ya, nggak mhm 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 สเปเชียกองจน้ละจริงๆอร่อมากคนว่วยใช่ไหกต่นนื่วนบอกว่าใจเราอารมณ์ดีนีังไมาสนนี้ทำยังไงมาดีอมาสั ตัวอย่าวแล้วตู้อ๋อปนักูว่าอ้าไหน นี่เดียวเราปามไปเพียแต่ที่มาถึงไอายา้ยันแน่เนี่ยดูอย่างนั่งคะลุนเนี่ยโอ้โาาหไอ้ยันมืออ่ะใจดูหลาเราไม่ติดแต่ 嗯。Hey, hey.

Cái quá luôn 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 เป็นสีได้ช่ไมเนาะเต้เเนาะเวลาเอาที่เป็นสีมามานี่ได้ตาเลยอื้าวา 还、啊、是呢，是。